สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ World Chemical Center นะครับ ช่วง Q&A เนาะ วันนี้เราจะมาดูตัวนี้นะครับคลอรีนสระว่ายน้ำนะครับ หลายท่านสงสัยสอบถามเข้ามาว่าคลอรีนนะ ถ้าเติมไปเยอะมีผลต่อสุขภาพไหม แล้วก็มีส่วนช่วยให้น้ำในสระของเราอ่ะสะอาดขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขคำตอบกันนะครับ การเติมคลอรีนในสระมากเกินไปนะครับ ส่งผลเสียแม้กระทั่งถึงตัวเราและก็สระของเรา การเติมคลอรีนในสระของเราถ้ามากเกินไปนะครับ อาจส่งผลเสียถึงสุขภาพของเรา เช่น การระคายเคืองของผิวและดวงตา ถ้าสูดดมเข้าไปนะครับ อาจมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ และอาจปวดศีรษะได้ การเติมคลอรีนในสระว่ายน้ำควรเติมช่วง 1-3 ppm นะครับ และ pH ของสระควรอยู่ที่ 7.2 ถึง 7.6 เพื่อป้องกันการระคายเคืองผิวของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็ได้รู้ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจาก World Chemical นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ